สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทินจะพา มาบุก เขาเรียกว่าร้านคาเฟ่นะคะ ที่มันอยู่ ในตอกซอกของ Walking Street นะคะ บางคน อาจจะ ไม่เคยรู้เลยทินอยู่ที่นี่มา10กว่าปีก็ไม่เคยรู้นะคะ ว่ามันมีร้านกาแฟ มาอยู่แถวๆใน Walking ด้วยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านบ้านเลโฮมคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันอยู่ตรงแถวไหนวันนี้ทินนัด บีบีไว้นะคะ ในทินเดินมาข้างใน walking แล้วนะคะ ถ้าใครจะมาก็ทินแนะนำให้หาจอดรถแถว เลียบหาดนะคะ ก่อนที่จะถึง walking อันนี้ทินจอดแถวแถว เลียบหาดนะคะ ก่อนที่จะถึง walking เราก็เดินมานิดนึง ร้านนี้ก็คือ เราเดินไปถ้าใครรู้จัก ร้าน Candy Shop นะคะ จะเลย Candy Shop ไป นิดนึงเราก็สังเกต ป้ายได้เลยนะคะ ไปอยู่ฝั่งเดียวกับ Candy Shop เลยนะคะ เลยไปหน่อย คือร้าน Candy Shop เราสังเกตร้านนี้เลย แล้วเราก็เดินมา อันนี้ทีนก็มาหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ทีนก็ยังไม่เคยมาด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหน ตรงไหน มันต้องมีป้ายสิ เย่ แค่นี้ไหมนี่ เลยมานิดเดียวนะคะ ก็จะเห็นป้ายของเขาอยู่แล้วนี่ไง บ้านเลเขาเปิด 10 โมงถึง ทุ่มหนึ่งนะคะนี่ป้ายเขา มันจะเป็นซอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปในซอกตึกเนี่ยค่ะ เข้าไปซอกตึกเลย ดาดาดาพร้อมหรือยัง ที่จะเจอกันร้านบ้านเล Homemade Cafe นะ Home Cafe ไม่ใช่ Homemade Home Cafe นี่ทุกคนมันก็จะทะลุมาแบบนี้เลย เนี่ย สวยนะ หาบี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 มาถึงแล้วนะคะ โอ้เป็นร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ อ้าว <laughs> ไปไหน นี่ร้านของเขา อันนี้ทินมาวันธรรมดานะคะ ไม่มีคนด้วย สบายสบาย ดูเค้กกัน นี่เป็นเค้ก เบเกอรี่ มีไมโลพุดดิ้งเลยนะ พานาคอตต้า แล้วก็มีพวก น้ำผลไม้ปั่น หวานเลย
หนึ่งรายการนะคะ
อันนี้ทินสั่งเป็นโกโก้ร้อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งกินกาแฟมา พี่บีสั่งผัดกะเพราหิวข้าว ก็ดูน่ากินนะโกโก้ร้อน
อาจจะเป็นอันนี้
แล้วก็
signature
วิวแบบนี้ ดูสิฟินมากวันเนี้ย ไม่ร้อน ร้อนนิดหน่อยแต่ลมดีมาก
ใช่ตรงเนี้ยโอเค
ไหนคือ คาปูเย็นนะคะพี่บีสั่งคาปูเย็นเท่าไหร่นะเนี้ย85ป่ะ เออ ชิลมากวันนี้โกโก้เขาก็อร่อยนะ ขนาดบอกว่าไม่หวานก็ทำโอเคเลย แก้วใหญ่ 90 บาทก็คุ้มอยู่มันแก้วใหญ่มาก
อืม
อร่อย ได้อุ๊ยไม่มีผู้คนชอบมากเลยเวลาไปไหนเราไม่ค่อยมีแบบ คนมานั่งแบบต่อคิวกันถ่ายรูปอะไรเงี้ย ใครสายคาเฟ่นะคะ ถ่ายรูปชิลๆสวยๆ ชิคๆเหมือนอยู่แบบญี่ปุ่นเกาหลี ร้านนี้แนะนำนะคะทินว่ามันก็หาง่ายแล้วก็ชิลดีสวยด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลามาวันธรรมดานะคะ จะดีกว่ามุมก็จะเป็นของเราถ่ายรูปสวยๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย